สวัสดีครับผม MengGoldcup ครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันครับ ก็ว่า จะออกไปข้างนอกไปหา แฟนที่ชิบะนะครับ ว่าจะไปเซอร์ไพรส์นาง จะซื้อ แหวนไปขอแต่งงาน แต่ผมไม่แต่งงานนะจะขอมั่นไว้ก่อนครับ แล้วก็จะไปพักร้อนในตัวด้วย ก็นี่เตรียม แพ็คกระเป๋าไว้แล้วเรียบร้อย คู่ใจ ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวออกแล้วครับ ถ้าไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ MengGoldcup ฝากด้วยนะครับ
A few moments later.
ครับก็มาดู ไม่รู้จะเอาอะไรเลย น่าจะเป็นแหวนวงนี้นะครับ ราคาถูกย่อมเยาดีราคาไม่แพงมาก ครับก็ ยังไงก็เดี๋ยวติดตามดูนะครับ
A few moments later.
ครับก็ตอนนี้ก็ ออกมาแล้วครับ มันไม่มีไซส์เลยอะ เพราะผมจำไซส์นิ้วของแฟนผมได้ไง มันไม่มีไซส์เลยแล้วต้องไปที่ไหนต่อเนี่ยแบบมึนมึนไปหมดเลยตอนนี้ ก็ตอนนี้ก็อยู่บนทางด่วนละ เดี๋ยวจะ หาร้านตรงไหนสักที่เราก็ไม่ค่อยรู้ด้วยอะ ครับผมรอดูว่าจะเฟลหรือเปล่า ครับผม เดี๋ยวไปดูกัน ครับ แวะมาหาพ่อ ได้ไหมจอดได้ไหมตรงนี้ นี่มาแล้วโทรหาก็ไม่รับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะมาหาพ่อไง หิวข้าวไงสวัสดีครับ อ๋อ ฮะ ตอนนี้มาอยู่ในร้านอาหารไทยนะครับ ร้านของพ่อเขาทำอาหารอยู่ในครัวนะครับ ครับ บรรยากาศในร้านก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็มีของขาย ทั่วไปครับ ครับ ไม่รู้ว่าพ่อจะทำอะไรกินครับเรารอดู
A few moments later.
นี่ครับมาแล้วครับกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ครับผมเป็นผัดกะเพราหนวดปลาหมึกนะ โอเคนะครับขอตัวกินก่อนนะครับ ครับหลังจากที่กินข้าวร้านพ่อเสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อครับระยะทางต่อจากนี้ไปก็ประมาณ อีกเจ็ดสิบกิโลครับ จะถึงทะเลฝั่งตะวันตก ทางชิบะนะครับผม หรือทาเตยาม่าครับ ระยะทางร่วมประมาณสองร้อยกิโลครับจากอิบารากิมาทาเตยาม่าครับ ก็รอติดตามชมครับ ตอนนี้แหวนก็ยังไม่ได้ น่าจะเฟลแน่ๆครับ ไปดูกันต่อ ครับตอนนี้ก็ลงทางด่วนแล้วครับผม ระยะทางเหลืออีกประมาณ สี่สิบกิโลครับ ก็ระหว่างสองข้างทางตอนนี้ก็ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว เดี๋ยวเราจะรีบไปเช็คอินก่อนบ่ายสามตอนนี้บ่ายสองยี่สิบแล้ว ครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเช็คอินทันไหมไม่น่าทัน ครับนี่ก็มาถึงที่พักแล้วครับ บรรยากาศ ธรรมดาครับทะเลจะอยู่ฝั่งนี้นะทะเลฟุอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวไปดูทะเลกัน ตรงข้ามก็จะมีร้านอาหารพอดีเลยนะเล็กๆบ้านนอกบ้านนอกนะสไตล์ ในเมนูเห็นมีกุ้ง lobster ด้วย lobster ซูชิโอเคเลยอย่างนั้นน่ะ ไม่รู้เปิดไงเดี๋ยวไปซื้อเครื่องดื่มกันครับ หาอะไรกินกัน ก็มีครอบครัวนี้นะมีแม่ลูกอยู่นะ เห็นก็มันเนี่ย ไปดีกว่า อ๋อตรงนี้ก็คือลง นั่งล่างได้นะ โอเคเลยนะ ก็จัดว่าดีนะ เมื่อกี้เห็นปลา เป็นล็อบสเตอร์ซูชิ นี่หรือไม่ที่จอดรถเหรอ แบบนี้ สามารถคอนแคม บาร์บีคิว ที่สงสัยตรงนี้เนี่ยไปดูกัน ห่างจากที่พักไม่เท่าไหร่มีคนมาดูเต็มเลย ไฟแดงด้วย นี่คำมงว่ามันเป็นเหมือนบ้านนอกบ้านนอกหน่อยนะ เดี๋ยวรอไปดูเดี๋ยวไปดู อยู่นู่น ข้างหน้า ข้างหน้า ไปดูทะเล คนเยอะโอเคครับ กล้องได้ไหม มีที่เซ็นเซอร์นี่แหละ อ๋อมีบริการ เช็ค เช็คหลัง นี่ นี่ก็ถามชื่อนะ อ๋อข้างหน้าก็จะเป็น ขายของฝากนะครับ อืมดีเหมือนกันนะ ไหนลงไปข้างล่าง แอบน่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> ปิดห้าโมงด้วยอ้วนมาไม่ทันแล้ว อ๋อออกมาข้างนอกได้ด้วย ก็เป็นบรรยากาศนั่งกินเป็นร้านนะ เป็นร้านนั่งกินนะ อ๋อโต อ๋อเป็นของฝากนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วมีแต่ของฝาก ทำไมอ่ะมันลงไปได้อีกเหรอ มันจะขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเดียว เอาเปลือกหอยมาทำเหรอ เอาหอยมาแปะกาว เราไม่ค่อยรู้สถานที่ท่องเที่ยวไง ความหมาย อ๋อ มีกาแฟด้วยนั่งจิบกาแฟก็ได้นี่ อ๋อเป็นร้านอาหารนะ ห้ามสูบบุหรี่ เซ็งห้า ฟรี ไวไฟ นี่คืออะไรอ่ะ มีเกมให้เล่นด้วย ไปต่อดีกว่า อันนี้น่าสนใจน่าไป ตรงนี้ก็น่าไป ภูด่างสวย ครับจะไปดูวิวข้างบนดีกว่า นี่ครับ เรียก หน้าภูเขาหลังทะเลครับ ของแท้ครับเนี่ย สร้างบ้านต้องสร้างอย่างนี้ครับผม ข้างหน้านี่นะ หน้านี่เป็นภูเขา ส่วนข้างหลังนี่เป็นทะเล ตรงนี้ อ่ามีกล้องส่องแค่นี้ ตรงนี้ก็คือลิฟต์ขึ้นได้ อืม อ๋อลิฟต์ขึ้นได้แล้วก็มีบันได ลง อ่า เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแหละ อ๋อมีเบี้ยผักด้วยข้างล่างเมื่อกี้เมื่อกี้ที่เราไป ตรงนั้น เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรบ่เอาล้างมือเหรอ ดีจัง เนี่ยเป็นท่าเรือนะมีคนมาตกปลาด้วย พาซื้อกันรับละ นู่นตรงนู้นเป็นที่เราพักเลยโรงแรมเราอยู่นู้น เป็นหลังน้อยๆตรงนี้ โอเคครับ ผมมาชอบทะเล มันฟังเสียงแล้วมันสบายใจ ฟังเสียงแล้วมันสบายใจมันแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ โอเคเดี๋ยวพบกันครับ